เขาก็ต้อง สานต่อไปเรื่อยๆ ต้องสู้ถ้าบ่สู้สิไปปล่อยเลยนี่โอ้เสียไปเลยบ่มักเนาะแบบนั้นเอาแบบว่าสู้จังไดก็ต้องสู้สู้ไปเรื่อยๆ
โอ้ครับ
สู้ไปเรื่อยถ้าบ่สู้บ่เฮ็ดบ่หยังเลยนี่โอ้มันเป็นไปบ่ได้หรอก ปีนี้ก็ต้องหลอกหลายอยู่เพราะว่าลำต้นมันปีนี้กับปีที่แล้วมาเนี่ยมันบ่คือเก่ามันเปลี่ยนหลายปีนี้รู้จักว่า
ดิ
มันดีขึ้นดีขึ้นหลายมันเอาไป
จักปีคือน้ำท่วม2 ปี3 ปีบ่ น้ำท่วมตายนั่น
แมน 2-3 ปีขึ้นหลังน่ะ
3 ปีขึ้นหลังนะครับผมว่า
นั่นละน้ำท่วมตายน่ะโอ้ยบ่เสียดายหลาย
ตายไปหลายต้นบ่ครับ
ว้ายเบิด 40,000 ไปเนี่ยซื้อต้นไม้มาปลูกไม้อะให้ลูกเอาเคียงเล่เคียงมาตัดออกเลยยืนต้นตายตัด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 ฮ้อนๆก็มันกองอีเล่ไว้โอ้ยปากบ่ได้เลยจักสิว่าจังไดอยู่นี่ได้ร้อยไหมเนี่ยน้ำไหม
เนี่ย
สิเข้าห้องนอนอยู่เส้นเดียว
โอ้
ติงบ่ได้ออกมาบ่ได้ได้เอาหยังกั้นไว้น้ำมันเปียดมันหยังเสียมันสิเข้าเนาะบ่เคยเห็นจักเที่ย
ครับ
หากก็เห็นนี่แหละน้ำมาหลายเต็มมาอยู่นี่ก็อายุได้หลายเติบแล้วปีนี้ก็ได้75ปีละเนี่ยตัวฮอดปีแล้วเนาะได้75โอ้น้ำจังได๋มันก็โดดดีเท่ เนี่ยว่าเลี้ยมูลนิธิเขาแล่นน้ำเนี่ยแล่นเขามาเนี่ย
ครับ
น้ำของซอยน้ำถนนน่ะเลี้ยแล่นมาเนี่ยนะก็เปลี่ยนคักแท้เนี่ยว่าโลกมันบ่คือเก่ามันหมุนจะแบบใดบุน่ะก็สิว่าจังซั่นมันบ่คือเก่าจังไดติมันก็คนของใหม่โลกก็เป็นอันใหม่เดี๋ยวเนี่ยบ่คือเก่าอีหลี
ครับ
เนาะคนก็คนรุ่นใหม่
ครับ
บ่คือคนรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้จังไดล่ะมันเป็นสังคมก้มหน้ามีแต่ใช้โทรศัพท์ขีดโอ้ย
แม่นอยู่ครับ
มีหยังก็เบิ่งในหันได้ปึ๊ดทุกอย่างสู่เหนียวเว้าอยู่นี่ฮอดต่างประเทศพุ่นเปลี่ยนไปไกลหลายกับแต่เก่าเนาะไปตั้งแต่ตาเกิดมาบ่คือนี่
ครับ เออเนาะ
เนาะไกลไกลกันหลายอีหลีล่ะตั้งแต่ตาลงมาปลูกหมากทุเรียนในแปลงเนี่ยเขาว่าตาเป็นบ้าคนอำเภอเกษตรบ่เคยเขาว่าเสียว่าปลูกทุเรียนจักคนเลย
ครับ
มีตาเนี่ยมาเฮ็ดผู้เดียวอยู่ในป่าในเมียงเนี่ยงงๆอยู่เขาโอ้โถนี่เป็นบ้าอยู่ในป่าในเมียงคือบ่อยู่ในบ้านบ้านมีอยู่ในบ้านคือบ่อยู่
เออ
อ้าว คนเฮาเนี่ยไผก็อยากมีไผก็อยากได้ดีสุคนล่ะ
แม่นอยู่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เกิดมาน่ะเฮาก็ต้องคิดค้นคว้าหาจังไดมันสิดีมันสิถือกับลักษณะของเฮา
นิสัยเฮาเนาะ
นิสัยเฮาน่ะ
ครับ
เฮาต้องเฮ็ดมันเถอะ
แม่นครับ
มาเฮ็ดแล้ววัดโอ้เป็นบ้ามาอยู่จังซี่โอ้เขาบ่พาปลูกกันปลูกดอกบักทุเรียนน่ะมันบ่เป็นหน่วยเป็นหยังดอก
ครับ
เขาบอกกันนะเปลี่ยนบ่เปลี่ยนกันมันก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลดอก
แม่นอยู่ครับ
ความมัก
ครับ
ความฮักของเขาน่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
มักจังซี่เฮ็ดจังซี่
ครับ
ถ้าปลูกไม่ยืนต้นได้ปุ๊บเนี่ยอำเภอเกษตรสมบูรณ์มีแรงเดียวข่อยมาคิดว่าข่อยมาคิดเบิ่งแล้วมันเนาะเดี๋ยวเนี่ยแล่นน้ำจัน เบิดเลยเนี่ย
แม่นอยู่ครับผมแลนมานี่ผม บางทุเรียนหลายอยู่ครับ
แล่นนำ
แต่ว่าก็ตายหลายครับผมไปมองบ้านหันโอ้ยตายบ่โตครับต้นเหลืองเหลือง
ตายหลาย แมน แมน ตายหลายมันเป็นหยังจังตายวะตี อ่ะมันก็ตายหนัว ผู้นั้นก็อยากเฮ็ดผู้นี้ก็อยากเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดซื่อๆไผก็เฮ็ดได้
ครับ แม่นอยู่ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้ยเฮ็ดแล้วบ่รักษาบ่ดูแลมันก็ตายหนัว
ครับ
มาคิดเบิ่งแล้วก็คือกับต้นไม้ต้นไม้ก็ปากบ่เป็นมันอยากกินหยังมันก็บ่บอกเขาดอกเขาก็บ่ฮู้ <laughs> ว่ามันอยากกินหยังอ่ะเขาก็คิดว่า ต้นไม้ก่อนมันสิใหญ่มาได้มันสิเป็นจังไดเอายังไงแน่ยังไงแน่เอาต้องคิดเอาเฮ็ดเอามันก็ใหญ่ได้มันก็อยู่ได้นี่โอ้ยเขาปลูกอยู่บ่น่ะปลูกหลายหลายเดี๋ยวนี้
ปลูกหลายครับหนึ่ง
แล่นนำ
ครับ
เห็นแต่เจ้าละ อยู่ในอันเนี้ยอยากเฮ็ดนำเจ้าเอาเฮ็ดแหมบ่ได้ว่ากัน
ครับ
ก็มาหาเบิ่งก็ไปเฮ็ด เฮ็ดก็บ่คือ พวกข้าราชการแก่นค้อน่ะมาหลายที่สุดเลยเนี่ยอำเภอแก่นค้อน่ะ
ครับ
รถ2คัน3คันมีแต่พวกข้าราชการทั้งนั้น
ครับ
สิเกษียณอยู่ปีนึง2ปีเนี่ยเขาเพียงมาเขาบอกว่าถ้าผมเกษียณไปแล้วปุ๊บหนทางผมมันตันเพราะว่าบ่มีทางออกได้เลยซะว่าน่ะถ้ามีสวนจังเจ้าน่ะเพราะที่มีทางออกได้เนี่ยเกษียณแล้วปุ๊บก็สิได้ออกไปอยู่กับสวน นั่นความสุขของคนโอ้เจ้าคิดถึกแล้วคิดถึกแล้วท่านดอกมาโลดว่า
ครับ
ไปเฮ็ดท่านดอก งามอยู่แก่นค้อน่ะเขาแก่นค้อน่ะกับเขาชัยภูมินี่มันมีเขาลูกเดียวกั้นกันอยู่
ครับ
มีกั้นกันอยู่แล้วก็ขึ้นมาเฮ็ดเลยท่านดอกถ้ามีทีมีหยังก็หาซื้อหาหยังเฮ็ดเอาท่านดอกบอกเพิ่นโอ้ดีหลายดีหลายเจ้าว่านะ แต่อยู่ฝั่งทั้งแก่นค้อนี่มีอยู่ส่วนหนึ่งโอ้ดีของเขาดีพร้อมกับย้ายอยู่นี่แหละ
ครับ
คนรุ่นเดียวกัน
โอ้
โอ้เขาทาของเขาดีแท้เนาะต้นที่เขาเฮ็ดนั่นน่ะงาใดที่มันโกงเขาดีเนี่ยเขาที่ตัดถิ่มเลยเพราะว่าเชื้อราที่ขึ้นมาน้ำหาน้ำใบมันเขาที่ตัดออกเลยมันเว้ย
ของตาก็ตัดออกอยู่บ่
ตัด
นะ
ตัดเบิดเฮ็ดเบิดเลย เวลามันสีใหญ่ขึ้นมามันสีออกเนี่ยช่วงเดือนหน้าเนี่ยมันก็สิถอดออกแล้ว
ครับ
มันสิออกดอกแล้ว เขาก็ต้องเบิ่งแหนงมันแขนงมันมันมักจะแตกออกมาเขารีไว้รีไว้ดีถ้าบ่รีไว้ปุ๊บนี่ดอกมันที่น้อยให้มันดอกดอกรีออกไว้
โอ้ครับ
รีออกแขนงที่มันปงไหมปงออกมา คาจังซี่หรือยางจังซี่รีออกเลย
เรียกออกโอ้
รีออกไว้
ครับ
เอาแหนงให้ได้
ครับ
ดอกที่ดันออกทันทีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยเดือนหน้าก็ออกแล้วเนี่ย
มีหลายต้นบ่ครับที่ออกเดือนหน้านี่
มีอยู่จะ เท่าไหร่20 กว่าต้นนี่ละ
โอ้ครับ
แค่20 กว่าต้นนี่กูรักษาบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้โอ้บ่ย่านหยังดอกย่านด้วงบ้ง
ด้วงกับบุ้งบ่
นั่นละ
หลายบ่ครับ
โอ้ ยอมไหลมีทางเดียวยาไหนก็บ่ตายกามือเขาเนี่ยดีที่สุดเลย เจาะน้ำ
เออเจาะครับ
เจาะน้ำ
ครับ
เอาออกแล้วก็เบิ่งไข่มันแมงกอกมาไข่ไว้ยามคืนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่สองก็ด่างกลางนกนะเขากลางเลยกลางในสวนเขากลางไว้เลยไม่อย่างที่ติดกระสังแต่แมงกอกมันเข้าไปจับยามคืนไปตำติดได้เนาะยามคืนก็หากันได้คือกัน
โอ้
ใส่ไฟส่องน้ำต้นเห็นดีกว่ายามเวียนอีกซ้ำ
โอ้
ชัดเจน ใส่ไฟติดหนาวเนี่ยส่องโอ้ หลายเท่เนี่ยว่าทั้งเทิงเพิ่นแห่งคักเพิ่นลงมามือวานมือก่อนเนี่ยเพิ่นลงมาเนี่ยหลายเหนียวจ่อต้นน่ะซั่นโอ้เจ้าคือบ่ขาซั่นดอกเจ้าบ่ต้องเอาแนวอื่นขาดอกเอามือเจ้าเนี่ยซั่นดอกไปใส่ยาใส่หยังมันก็บ่ไหวดอกว่ายานี่เฮาเจ้าใส่ดูไหลก็มันก็สิย้อนขึ้นมาหาเจ้าเด้ว่าซั่นดอกบ่ไหวดอกว่าใส่กามือโลดกับไฟยามเมื่อคืนส่องเอาเรือด่างกลางนกเขาเนี่ยกางไว้กางหม่องใดอยากกางหม่องใดก็กางรถซั่นดอกเพราะว่ามันอยู่ภายบริเวณของไร่ของสวนเฮาเนี่ยซั่นดอกมาติดยามเมื่อคืนมันบินมาติด
แมงกอก ตากลางอยู่บ่ครับ
กลางลื้อแล้ว
ลือแล้ว
ลื้อแล้วเดี๋ยวเนี่ยเพราะว่าเป็นหยังตี
โอ้
เฮาย่างไปตั้งเที่ยมันก็โอ้ มันก็ <laughs> ว่าเนาะ
<laughs> แม่นอยู่
แนวคนมันเที่ยวหมดล่ะ
เนี่ย
นกก็เที่ยวหยังก็เที่ยว
ครับ
เนี่ยก็ลื้อออกมันบ่ลื้อหยังดอกมันกางไว้โดนอันแนวแมงมันมายุ่มติดยามเมื่อคืนน่ะมายุ่มมาหยังก็โอ้รำคาญก็
แม่นครับ ครับ
ลู่ออกก็ลื้อก็ลื้อบ่ได้บัดนี้ก็เผาไฟไปเลย
เฮ้ย เผาไฟเลย
ถึงนั่นไปเลยโอ้ยแมงกอกก็ติดหลาย
แมงกอกโอ้โหครับ
สำคัญตัวหลายแหละตัวใหญ่มีตัวน้อยมีหลายติดด่างโหด่าง5
ครับ
เซนหรือ3 เซนบ่แม่นติดแต่แมง นกก็ติดเกียก็ติด
ครับ
จำมังปีว่าจะเข้าไปติด <laughs> เนาะไว้